จ้าหวัดดีตอนสายๆอยู่สวีเดนเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายโสสิไปทางไหนเนาะคือแต่งตัวทรงสิหนาวแถวว่าติ ยายโสสิออกไปข้างนอกจ้ะพี่น้อง สิไปอีหยังวะติ อันว่าสิไปเอาบัตรบัตรพนักงานจ้ะบัตรพนักงานนั่นหัวหน้าเพิ่นเขียนใบเพิ่นเขียนใบให้ไปเอาบัตรใหม่ว่าซั่นว่าหั่น บัตรอันบัตรที่เฮาเข้าประตูแหมพี่น้อง ที่เฮาเข้าประตูพนักงานนี่แหมเวลาเฮาได้บัตรมาเฮาไปแตะไปแตะประตูแล้วเฮาก็ใส่รหัสไปจังซี่นะเพิ่นมีอันรหัสประจำตัวไผประจำตัวมันเนาะ เพิ่นเขียนอันใบให้ไปว่าซั่นว่าอยู่ชั้นใดต่อชั้นใดแน่เนาะบาดที่นี่สิไปถือว่าจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปบ่ถือก็อัน สิถามไปนำทางเอาเนาะ ไปเอาบัตรมาแล้วก็มีนัดกันกับหมู่จ้ะมีนัดกันกินข้าวกับหมู่อยู่ในเมืองเนาะ ก็เลยว่าสิฟ้าวไปเอามาสักวันก็มีนัดกับหมู่ไปกินข้าวบ่พี่น้อง เขาเมืองมือหิมะตกคือเป็นจังซี่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นฝนตกได้จ้ะ หิมะหิมะผสมฝนเลยจ้ะหิมะผสมฝนเนาะ เป็นเม็ดน้อยๆเห็นไหมมึงเนี่ย หมู่บางอยู่ห่างข้างหน้าว่าซั่น อยู่ห้างข้างหน้าเดี๋ยวยายโสสิย่างไปหาจ้ะ อืมคือหอมแน่กินแท้เนาะบาดนี่บ่มีหิวข้าวหรอกบ่บาดนี่ หมู่บางอยู่ห่างข้างหน้าว่าซั่น อยู่ห้างข้างหน้าเดี๋ยวยายโสสิย่างไปหาจ้ะ เจอแล้วจ้าเพื่อนๆตอนนี้ทั้งแบกทั้งหามเลยจ้า พุ่นน่ะปานว่าเขาแจกฟรีพุ่นเด้พุ่นน่ะเพิ่นเทิงหาบเทิงเทิงแบกเทิงหามเด้เขา
เฮ็ดจังไดได้ล่ะก็ของมันชอบ
เขาเขาแจกบ่นี่บ่
บอ ก็ของมันชอบ
<laughs> ของมันชอบเราต้องเอารางรางวัลชีวิต
เออทำงานมาเหนื่อยแล้ว
อะไรนะเขาบอกว่าให้รางวัลชีวิตจนกูไม่มีจะกินอยู่แล้ว <laughs>
ให้เยอะจัด
โอ้ยหอบคักหอบเนี่ยของลดราคาจ้ะพี่น้อง แต่ผ้าดีจ้ะ ผ้าดี ลดราคาก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็บ่ต่ำกว่าตัวละสามสี่ร้อยตัวละพันพี่น้อง ถ้าเราตีเป็นเงินไทยนะเนาะ มันก็ธรรมดานะจ๊ะ
ไม่ไปคิดเงินไทยมัน
เอ้ยจะไปคิดใส่เงินไทยมันสิเสียดายเงินว่าซั่นพี่แล้วว่า อืม
เรามาอยู่เมืองเขาแล้ว
เออ เรามาอยู่เมืองเขาแล้ว
ถึงนะคิดเป็นเงินไทย
อย่าไปคิดเป็นเงินไทยมันสิบ่กล้าซื้อว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็จับแล้วว่างจับแล้วว่างจ้ะจับแล้วว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่นี่ จัดจัด
ไม่เนาะหือ มีอีกหลายร้านนะ อันนี้เพิ่งร้าน
หลายร้านหลายร้านร้านแรกนั่นนี่ไปได้หลายจ้ามือนี่
ที่ขี้เกียจลองอ่ะ
ไปล่องโลดไปล่องเวลานั้นจังบ่เสียใจแต่ว่า
เอ้าตัวนี้คืองามแท้
จัดเลย ผ้าดีดีจ้ะพี่น้อง จังเสียกันหนาวเขาเจ้าจังสิกะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อยถ้าตีเป็นเงินไทยก็สิประมาณพัน พันกว่าบาทจ้ะพี่น้อง
มันมันมันชอบ
อืมแต่ว่ามันผ้าดี
ไอ้ผ้ามันจะเป็นขุยไหมเนี่ย
ผ้าร้านนี้ผ้าดีเด้พี่
ตกหลุมรักเขาแล้วเนี่ย
จัดเลยวะนะเออไปหอบหอบจนสิบ่ไหวจ้ะพี่น้อง
เขาไม่ได้แจกฟรีนะ
ให้ก็เขาแจกฟรี ให้บรรยากาศไทยขั้วหัวหยุ่งเพิ่นน่ะได้ผู้ละกระเป๋าแล้ว
เฮ้ยพี่ใส่ใช้เป้เหมือนกันเลยสามใบ <laughs> ทำไมเป้ไม่สำเร็จค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวหายของ
ไทยขั้วหัวหยุ่งเบิดแล้วผู้ละพันกำลังจะเดินไปหากินจ้ะพี่น้อง
จริง ส่งไปออคาซ่าตอนเนี้ย
ไป
เออเอาแล้วมันมันทำไมส่งไปเปิด
หิมะท่วมหมดเลย ในเมืองนี่จ้ะกลางเมือง
ไม่รู้หามัน ก็ความบัตรไม่มีอยู่แล้วที่ก็เข้าจากเปิด
จะเดินไปหาร้านอาหารจ้า
ใช่ก็พิมพ์เข้าไปอาราบิอาเบียดเลยแล้วมันก็ทำให้ใหม่อืมเพราะว่ามันอยากได้แต้มมันอยาก
ไปร้านอาหารไทย บ่ได้นุ่งดีดอกพี่น้องเอ้ยนี่แหละอยู่เมืองนอกเนาะ มันก็ใส่ชุดประมาณนี้แหละจ้า
บริษัทที่ส่งที่ไปให้ให้เรียนเสร็จจะยบ คนบอกเหมือนกับหัวหน้ากับคน
ยายโสกับขอมหัวจ้ะพี่น้อง ขอมหัวขอมหนาจ้าหนาวจ้ะ
นั้นจ่ายเงินเสร็จแล้ว
หนาวแห้งหนาวแห้งไปฮอดร้านยังค่อยแก้ออกจ้ะพี่น้อง
ไม่ใช่
ไปฮอดร้านยังแก้ออก
ทำไมเธอไม่จ่ายเงินฉัน
สามสาว
เขาบอกว่าอาระเบียดมันหยุดเธอ
อ๋อเหรอ
เออ
มาถึงร้านแล้วจ้า ตอนนี้เป็นอาหารบุฟเฟ่นะจ๊ะ โอ้ยน่ากินหลายอยู่ได้ละเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นโซนสลัด และผลไม้จ้ะ
อันนี้สลัดโล
อื ม เขาจัดได้สวยเนาะ
แซ่
อันนี้แซนด์วิชแล้วนี่
ใช่มีแซนด์วิชด้วย
โอ้กินแซนด์วิชแล้ว น่าอร่อยน่าอร่อยพี่
ที่รัก
ข้าวน่ากินมากจ้า รีวิวอันนี้เป็นอะไร
อืม ไม่รู้จะกินอะไรก่อนว่ะ
ไก่พี่
เนาะ
อืม ไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลย
ไปไปชอบมากแล้วก็เดี๋ยวสิไปชอบอีกพะนะบ่ทันแล้วเด้จ้ะพี่น้อง กินแล้วยังสิไปชอบอีกจ้ะ
นานๆช็อปทีเนาะ ร้านชอบที่อันนี้ชอบไปแค่ร้านเดียวเอง
ร้านเดียวเองนะนี่ บริเวณร้านอาหารจ้ะพี่น้องอืม
โอ้ย
ร้านอาหารไทยในเยบเล่เนาะแซ่บแห้ง
แซ่บ พี่โสไอ้นี่ เปิดไฟ
ไม่เป็นไร พี่แต่งได้
โอ้ยแสบหลาย
แซ่บเนาะพี่เนาะ สุดยอดเลยจ้ะร้านร้านนี้เป็นร้านดังเลยจ้ะ
ผัดหมี่ก็อร่อย กินดี
อืม อ่ะเริ่มแล้วค่ะ
อืม
ลูกพี่กับกระเป๋าบ่มัน
ล้นแล้วค่ะ
<laughs> รถเลยจ้าบัดนี้สิได้เหมารถเมียได้บาทที่นี่ได้เหมารถเมียแม่นบ่
อ่ะอันนี้ลูกพี่พี่โสนะคะ
แน่ คนสวยที่สุดในซอย
คนสวยที่สุดใน
ไฟกำลังงามจ้ะพี่น้องไฟกำลังสวยเพิ่นกำลังเจ้ากำลังเปิดไฟตอนนี้เนาะ รอกาแฟอยู่จ้า
โอ้ย มีความสุขได้จ่ายเงิน
มีความสุข อืมเบาตนเบาโตจ้า
เบาไปหมด
เบาตนเบาโตพี่หนุนเลยมาอยู่สวีเดนได้จักปีแล้วจ้ะ
สิบห้า
สิบห้าปี ได้อะไรได้อะไรบ้างสิบห้าปีนะ
ได้ทุกอย่าง เขาก็บ่ผิดดอก สัญญา
พี่น้องข้างล่างน่ะเป็นบันไดเลื่อนได้จ้าเป็นห่างข้างล่าง
อันนี้ก็เป็น
คนเยอะนะวันนี้มืด
จะสเปลน้ำไปไปโหดกาแฟ
มาปล่อยมาปล่อยไก่กัน <laughs> มาปล่อยไก่อยู่สวีเดนนะพี่น้อง
ว่าสิไปกดเอาน้ำกาแฟลังออกมาลุๆก็เลยได้จ่ายเงินกาแฟ
จ่ายเงินกาแฟเฉย ป่านนี้ได้เอากาแฟมาแบ่งกันบัด
เวลาเงินเจ้าของ
กินบ่ได้จ้ามันแก่แห้ง
มอคค่าลาเต้
อะไรนะ
มอคค่าลาเต้
เออมอคค่าลาเต้แก้วนี้ตกแก้วแก้วเท่าไหร่อ่ะ
เออ จำได้
สี่สิบห้าโคน
สี่ห้าคนถ้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่
แพงกว่าของ ยกคูณสี่อะเท่าไหร่
ตอนนี้สามบาทห้าสิบ
เกือบสองร้อยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทจ้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ แก้วนี้ร้อยห้าสิบเอา
ร้อยห้าร้อยแปดมั้ง
ตัวแพงดอกเนาะ
อืม
แม่ดอก
นี่ ถ้วยบักใหญ่เนาะจ้าถ้วยบักใหญ่
บ่ได้ล้างถ้วยบ่ได้หยัง
เออถ้วยก็บ่ได้ล้างว่าซั่น <laughs> ทั้งมวล <laughs> โอ้ยโต๊ะเด้อ
ดีอยู่กินกาแฟดำอย่างกินกาแฟดำก็สามห้านะใช่ป่ะพี่
อืม
แพงกว่ากันสิบโครนเอง
อืม
กาแฟดำมันเหมือนกินกาแฟที่บ้านเราเลยที่กินข้างล่างน่ะนะ
กากาแฟดำน่ะ มันกินสำหรับตอนเช้า
อืม
มันปลุกเครื่อง
เหมือนกินกาแฟกดอ่ะ
ก็ดิเว้าก็เว้าเถอะที่หม่องทำงานน่ะน้องสิกินกาแฟดำประจำเลยพี่
เธอทำถูกแล้ว เธอจะไม่มี
อืมเพราะว่า เออ
ไอ้ไขมัน ในเลือด
จักไขมันหยังแล้วว่ามันว่ามันแห้งนะเวลาทำงานมันกระปรี้กระเปร่านะ
ใช่
ก็เลยกินกาแฟ
พี่ก็กิน
เสื้อกันหนาวอยู่
มัน
น้องย่างตะเวนจนว่าค่ำจ้ะ ตอนนี้ออกจากร้านกาแฟมาแล้วมืดพอดีจ้ะ มืดเลยจ้ะ
ยังไม่สี่โมงเลย
ยังไม่ถึงสี่โมงเลยมืดแล้ว
สามโมงครึ่ง
เออ ไฟงามงามเนาะ ย่างตอกแตกตอกแตกกำลังสิแยกย้ายกันกลับบ้านจ้ะ ก็ย่างรวยรวยรวย
เดินกันในหิมะอ่ะดูพื้นเด้
เพื่อน เพื่อนย่างแบบขี้ตมเลย ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ยัง
หิมะทั้งนั้น
ตอนนี้ยายโสก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องให้พ่อใหญ่มาหับเนาะ หมู่ก็แยกย้ายกันกลับเบิดสุผู้สุคนแล้วจ้ะ ไปแต่เช้าจนค่ำจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบจ้ะ ขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีปีใหม่เด้อจ้ะคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาจ้าหวัดดีจ้าพ้อกันใหม่จ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every